สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันเป็นประจำ ทุกวันนะครับวันนี้เป็นแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลนะนี่วันนี้อาจจะไม่ชินนะวันนี้เราอยู่ใน นะ วัด วัดหมาจิ้งจอกนะครับที่เกียวโตนะนี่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  เออเหมือนอยู่กันไปก็เที่ยวกันไปดูกันไปนะอ่าชิบหายละตั้งกล้องในดินไม่เรียนละ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้สวัสดีอีกทีนะครับวันนี้ก็เกมสุดท้ายของฤดูกาลนะลอสแอนเจลิส Lakers เจอกับ Portlandtrailblazers และนี่ยอดเยี่ยมเลยนะฝนกำลังลงด้วยเนียนๆนะรายงานข่าวแบบอุทกภัยนะครับวันนี้เนี่ย Lakers กับพอร์ตแลนด์นะ Lakers เนี่ยถอดตัวจริงหมดเลยเก็บตัวจริงไปเล่นเพลย์ออฟแล้วแล้วก็เก็บตัวสำรองที่ดีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแวนโดนู่นนี่นั่นเก็บหมดเลยคนที่ลงมาเล่นเนี่ยเป็นอเล็กเลนเป็นบอนนี่เป็นเช็คมิลตันเป็น daltonknecht เป็นมอริส ก็ถือว่าเราเนี่ยใช้ชุดสามเลยก็ว่าได้ซึ่ง คุณภาพทีมเนี่ยเราสู้ Portland Trailblazers เลยไม่ได้ตั้งแต่ต้นเกมนะเปิดเกมมาเนี่ย Lakers เนี่ยตามตั้งแต่ต้นเลยกลายเป็นพอร์ตแลนด์เล่นได้ดีกว่าก่อนที่จะมี Goodwin มา run เป็นช่วงๆนะจบ quarter แรกเนี่ยพอร์ตแลนด์นำยี่สิบเก้าต่อยี่สิบห้า quarter ที่สอง Lakers เล่นกันผิดๆพลาดๆโดนพอร์ตแลนด์หนีห่างเป็น ห้าสิบแปด สี่สิบสาม แล้วก็ quarter สามเราก็เล่นกันแบบบหลงกงบงบงไปอีกนะโดนนำไปอีกกลายเป็นพอร์ตแลนด์นำแปดสิบเก้าต่อหกสิบเอ็ดก็ ถึงตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกอย่างเดียวแล้วว่าโหโคตรเปลืองไฟเลยว่ะโคตรเสียเวลาดูเลยเกมนี้แม่งโคตรไม่มีอะไรน่าดูเลยนะซึ่งถ้าเป็นคนปกติเนี่ยควรจะย้ายไปดูโกลเด้นกับคิปเปอร์อะไรแบบนี้นะจบเกมเนี่ย Lakers ก็จบไปแบบจืดๆนะแพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งร้อยเก้าต่อแปดสิบเอ็ดเกือบสามสิบแต้มสู้ไม่ได้จริงๆวันนี้เราเสีย turnover ไปยี่สิบครั้งเป็นยี่สิบเอ็ดคะแนนแล้วก็สถิติภาพรวมเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยนะคนที่น่าสนใจหน่อยนึงเนี่ยควรพูดถึงนะเป็น daltonknecht Knecht เนี่ยเกมนี้ได้เล่นเต็มๆเนอะมียี่สิบเจ็ดคะแนนมีแปด rebound field goal โดยรวม สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่แย่นะแล้วก็มอริส ก็ยังพอมีสภาพอยู่มีสิบเอ็ดคะแนนแล้วก็เชคมิลตันมีสิบหกคะแนนแต่ว่า bronnyjames มีโอกาสและได้โชว์ของได้โชว์ skill ละแต่ความเฉียบคมเนี่ยยังไม่ได้ยิงสิบลงสองได้ไปสี่คะแนนและ Goodwin ลงมาสิบสองคะแนนภาพรวมเนี่ย Lakers ก็แพ้ไปไปตามระเบียบนะก็จบไปสำหรับฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเราเนี่ยมีปัญหาชีวิตประมาณหนึ่งวันเนอะที่ที่ไม่ได้ทำคลิปหลังเกมเนอะที่เหลือเนี่ยแปดสิบสองเกมเนี่ยทำครบเกือบหมดนะเท่ากับวันนี้มีมีหนึ่งวันที่ไม่ไหวจริงๆด้วยอะไรบางอย่างเนอะเท่ากับว่าเราอยู่กับหลังเกมมาทั้งหมดแปดสิบเอ็ดเกมนะแล้วก็มีคนขอมาแล้วกันก็คือ อยากให้ผมเนี่ย ตัดเกรดฤดูกาลนี้ให้หน่อย ฤดูกาลนี้เนี่ย Lakers จบที่สามเนี่ยผมมองว่าเหนือคาดนะ พวกเราเนี่ยชนะ ห้าสิบ แพ้ สามสิบสอง ผมมองว่าในใจผมเนี่ย ตอนที่เจเจเรดิกเข้ามาเป็นโค้ชเนี่ย ผมคิดว่า สุดๆเลยนะ สุดๆเลยเนี่ยผมให้ที่หกผมว่าที่หกก็เก่งละด้วยคุณภาพทีมด้วยตัวรวมของทีม ได้ที่หกก็โอเคละแต่ว่าเราเนี่ยโดดมาอยู่ที่สามเนอะซึ่งเราก็มีจุดบอดหลายจุดไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บของผู้เล่นได้ที่สามเนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากๆภาพรวมเนี่ยผมว่าพอใจนะฤดูกาลนี้พวกเราเนี่ยมีเกมรุกอยู่อันดับที่สิบเอ็ดเกมรับอันดับที่สิบห้าภาพรวมอันดับที่สิบสี่แต่จบที่สามได้ก็ยอดเยี่ยมนะครับซึ่ง การตัดเกรดเนี่ยผมว่าตอนแรกเนี่ยจะเอที่เกรดแบบว่า A บวก A B C อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ถนัดเนอะผมจะให้เป็นคะแนนแล้วกันเป็นสิบถึงหนึ่งนะสิบคะแนนถึงหนึ่งว่าผมให้คะแนนใครเท่าไหร่บ้างนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยกลุ่มคนที่ได้ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับสิบคะแนนเนี่ยไม่มีเลยคนที่ได้ เก้าจุดห้า ผมให้ lebronjames lebronjames เนี่ยในฤดูกาลนี้มี ยี่สิบสี่จุดสี่ คะแนน เจ็ดจุดแปด rebound แปดจุดสอง assist ผมมองว่า lebronjames เนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เจ็บบ้างเจ็บแล้วก็ฟอร์มร่วงเจ็บแล้วก็ฟอร์มร่วงแต่ว่า ภาพรวม แปดสิบสอง เกมเนี่ย ลุงยังเป็น the แบกที่ดีมาตลอดไม่ว่าจะเป็นต้นฤดูกาลกลางฤดูกาลช่วงที่ลูก้ายังไม่มา เอ ดี กำลังจะไปลุงก็แบกได้อย่างยอดเยี่ยมผมมองว่าถึงท้ายฤดูกาลเนี่ย lebronjames ยังมีชื่อลุ้น เอ็ม วี พี ยังอาจจะไม่ใช่ top ต้นนะไม่ใช่เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะแต่อยู่ใน list top สิบได้เนี่ยก็มหัศจรรย์มากๆแล้ว อืม อย่างหนึ่งที่อยากบอกทุกคนก็คือคนที่แบบ อายุสี่สิบอะคุณผมผมเด็กกว่าเลบอนอยู่ไม่กี่ปีอะแต่ผมรู้เลยว่าจังหวะที่อายุเลยสามสิบห้าขึ้นมา ร่างกายไม่เหมือนเดิมแล้วแล้วมันก็ช้าลงมันก็ยากขึ้นแต่ว่าลุงเนี่ย แม้จะแก่เบอร์นั้นน่ะแต่ยังรักษามาตรฐานยังรักษาความเสถียรอยู่ระดับ top top ของลีกได้ผมว่ายอดเยี่ยมมากๆรวมถึงเดี๋ยวนี้ ยอมผันตัวไปเล่นเกมรับ ไอ คิว การเล่นบาสก็ยอดเยี่ยมเกรด เก้าจุดห้า สำหรับผมเหมาะสมนะครับอีกคนนึงเนี่ยนั่นคือ lukadoncic lukadoncic เนี่ยผมให้ เก้าจุดห้า เช่นกันผมมองว่าลูก้าเนี่ยมี ยี่สิบแปดจุดสอง คะแนนโดยเฉลี่ย แปดจุดหนึ่ง rebound เจ็ดจุดห้า assist ต้องบอกว่า ในวันที่ลูก้าย้ายมาเนี่ยเขามาพร้อมอาการบาดเจ็บเนอะแล้วก็เริ่มจะบวมๆหน่อยนึงเราเองเนี่ยอาจจะไม่เคยบอกเลยเราคิดว่า เรามีความคิดหนึ่งที่ไม่เคยแชร์เลยเราคิดว่า แม่งกูโดนย้อนแมวปะวะคือแบบว่า คือคือเราเดาไม่ได้เลยว่าทำไมดัลลัสเขาถึงปล่อยมา เราแอบคิดในใจว่าดัลลัสอาจจะเจออาการบาดเจ็บอะไรบางอย่างแล้วแบบแอบใส่ห่อส่งมาให้ Lakers อาจจะไม่ใช่ของดีละ แต่กลายเป็นว่าตอนแรกเนี่ย lukadoncic บวมจริงบวมบวมหน่อยเพราะว่าเจ็บมา แต่ผมเนี่ยไม่ได้ยึดติดอะไรกับตรงนั้น ก็เล่นไปตามจังหวะของเกม แล้วก็เห็นความเป็นลูก้า magic การสร้างสรรค์เกม การ create เกม การมีลูกเวอร์ ลูกไขว้หลังไขว้ข้าง จ่ายบอลในมิติที่แบบ ไม่ค่อยได้เห็นมาก่อน ฟอร์มโดยรวมเนี่ย ยี่สิบแปดจุดสอง คะแนน แปดจุดหนึ่ง rebound เจ็ดจุดห้า assist เนี่ย ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีมากๆ แล้วก็เขามาด้วย passion เต็มเปี่ยม เขามาด้วยความรู้สึกว่าอยากจะเป็นแชมป์กับลอสแอนเจลิส Lakers ผมมองว่า เก้าจุดห้า เหมาะสมมากๆสำหรับคนที่สามารถเปลี่ยน Lakers ในข้ามคืนได้ เพราะตอนนี้อย่าลืมว่าเกมไหนที่ lukadoncic เล่นดีตั้งแต่ต้นเนี่ย โอกาสที่ Lakers จะชนะก็มีสูง เขามามีบทบาทต่อเกม แล้วก็ลูก cut shot ลูกเวอร์ ลูก้ายังยอดเยี่ยมนะ ในความรู้สึกของผม คนที่ได้ เก้า คะแนน หมวด เก้า คะแนนนะครับ เก้า คะแนนเนี่ย คนแรกเนี่ยผมให้เป็น austinreaves ยี่สิบจุดสอง คะแนน สี่จุดห้า rebound ห้าจุดแปด assist ก็ โห ถ้าพูดถึงลีฟเนี่ย ในปีนี้เนี่ย อย่างแรกคือเรียกฟาวเก่งขึ้น สอง พอมี lukadoncic อะผมรู้สึกว่าจังหวะการออกบอลเนี่ยเขาเหมือนได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นจาก lukadoncic แล้วปีนี้การข้ามบอลก็คม สาม แต้มก็ไว้ใจได้ ยิ่งมารู้สึกว่านี่คือผู้เล่น undraft แล้วมาได้ขนาดนี้ เวอร์วังอลังการสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่า austinreaves เนี่ย ถ้าเล่นในฟอร์มนี้นะ ไปอยู่ทีมอื่น มีลุ้น All-Star ในอนาคต ยิ่งคิดยิ่งคิดด้วยความคิดว่าเขามาจาก undraft แล้วจะกลายเป็นผู้เล่นระดับ All-Star ได้ ผมว่านี่คืออะไรที่แบบ สุดยอดมากๆแล้วสำหรับผมนะ ผมมองว่าลีฟเนี่ยได้ เก้า ก็คือแบบเกรด A อะไรแบบนี้เหมาะสมสุดๆนะ อีกคนนึงเนี่ยนั่นคือท่านผอแอนโทนีเดวิส เดวิสเนี่ย ยี่สิบห้าจุดเจ็ด คะแนน สิบเอ็ดจุดเก้า rebound สามจุดสี่ assist ช่วงต้นฤดูกาลมาด้วยฟอร์มระดับ เอ็ม วี พี มีมาตรฐานมากกว่าดี คะแนน เก้า เนี่ยเหมาะสมมาก เกมรับก็ยอดเยี่ยม เกมรุกก็ดีมาก แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุทางบาสเกตบอล ต้องถูก trade ไปก่อน ผมว่าฤดูกาลนี้ ถ้าเดวิสไม่เจ็บ น่าจะสร้างอะไรบางอย่างให้ Lakers ได้อีกเยอะนะ คนต่อมาเนี่ยในหมวดต่อมา แปดจุดห้า คะแนนประมาณดีมากๆ แปดจุดห้า คะแนนเนี่ยคนแรกนะ ผมให้ ruihachimura ลุยเนี่ยมี สิบสามจุดหนึ่ง คะแนน ห้า rebound หนึ่งจุดสี่ assist ผมรู้สึกว่า ลุยเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยคิดด้วยความรู้สึกแบบผมก็คือผมคิดถึงวันแรกที่เขาย้ายมา Lakers มาแบบไม่มีอะไรเลยมาแบบกระท่อนกระแท่นแต่ตอนนี้พอมาอยู่ Lakers สักพักหนึ่งเนี่ยเขามีสิบสามคะแนนเขาดูจะมีลูกอาวุธจบสกอร์ที่คมการตัดหลังความเข้าใจ sense บอลกับ lebronjames แล้วเวลายิงระยะกลางก็ชัวร์อยู่แล้วแล้วเดี๋ยวนี้ยิงสามแต้มไว้ใจได้ตอนมา Lakers แรกๆเนี่ยยิงสามแต้มดีนะแต่ยังไม่รู้สึกว่าอุ่นใจแต่ตอนนี้เวลาเขาปล่อยว่างอ่ะมันใส่สกอร์ได้ตลอดแล้วเกมรับมันมีผลมากเกม rebound บอลเกมรับผมรู้สึกว่าลุยเนี่ยอีกนิดนึงเนี่ยโหได้คะแนนเยอะกว่านี้ได้สบายๆอ่ะแต่ตอนนี้ แปดจุดห้า คือคะแนนที่เหมาะสมนะก็ขาดลุยเหมือนขาดใจขาดลุยมีผลกระทบต่อเกมรับแล้วก็เกมรุกตอนนี้เขาเป็นคนสำคัญของ Lakers แบบขาดไม่ได้แล้วในความรู้สึกผมนะ คนต่อมาเนี่ยที่ได้ แปดจุดห้า เช่นกันนะนั่นคือแม็กคริสตี้แม็กคริสตี้เนี่ย แม้จะย้ายไปดัลลัสแต่มี แปดจุดห้า คะแนน สองจุดเจ็ด rebound หนึ่งจุดสี่ assist ผมให้ แม็กคริสตี้ได้ แปดจุดห้า เพราะว่า ตอนแรกเลยเนี่ยเรามองว่าแม็กคริสตี้อ่ะไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยตั้งแต่อยู่ Lakers มาได้คะแนนประมาณหก ฤดูกาลนี้ในใจผมมาผมคิดว่าหรือแม็กคริสตี้ก็คงมาวูบวาบนิดหน่อยคาดหวังว่าแบบประมาณผู้เล่นที่ดีอ่ะได้ประมาณเจ็ดคะแนนแต่กลายเป็นว่า ช่วงต้นฤดูกาลเล่นไม่ดีเลย เล่นไม่ดีจนหลุด rotation ไปเนอะแล้วก็จนกลับมาพิสูจน์ตัวเองกลับมามีบทบาทในการเล่นเกมรับเกม fast break การจบสกอร์แล้วยิ่งเล่น ยิ่งดีขึ้นดีเกินกว่าที่หวังไปเยอะเลยจนหลังๆเนี่ยดีจนแบบรู้สึกขาดไม่ได้แล้วดีจนไม่อยากจะ trade ออกด้วยซ้ำ ผมรู้สึกว่าการได้ แปดจุดห้า คะแนนของแม็กคริสตี้อ่ะณวันท้ายๆที่อยู่กับ Lakers บทบาทเขาดีมากบทบาทเขาชัดมากนี่คือคะแนนที่เหมาะสมเพราะว่าเป็นผู้เล่นเกินคาดดีเกินคาดไปเยอะเลยสำหรับแม็กคริสตี้นะ หมวดแปดคะแนน คนแรกดอเรียนฟินนี่สมิธ dfs เนี่ยได้ เจ็ดจุดเก้า คะแนน สามจุดหก rebound หนึ่งจุดสี่ assist คนนี้ตัดสินใจยากมากใจเนี่ยแอบอยากจะให้ แปดจุดห้า แต่ว่าจะมีจุดหนึ่งที่ให้ไม่ได้เพราะรู้สึกว่าดอเรียนฟินนี่สมิธอ่ะมันมีความขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ drop เกมนี้ได้ สิบ ยี่สิบ แต้มเกมต่อไปได้สามแต้มอะไรเงี้ย มันยังมีมาตรฐานในการเล่นเกมรุกน้อยไปหน่อยแต่เกมรับเนี่ยโอ้โหถือว่าผมว่านี่คือดีล trade ที่ดีที่สุดของ Lakers ฤดูกาลนี้นะสำหรับผมเนี่ยให้เลือกดีล trade ระหว่างลูก้ากับดอเรียนฟินนี่สมิธเนี่ย ถ้ามองในคุณงามความดีที่ทำให้ทีมดีขึ้นนะดอเรียนฟินนี่สมิธเนี่ยอาจจะเป็นดีลที่ดีกว่าด้วยซ้ำไม่ได้บอกว่าลูก้าไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าย้ายมาแล้วมันถูกฝาถูกตัวมันอุดรอยรั่วของ Lakers ได้เป็นดีลที่ดีมากส่วน lukadoncic เนี่ยอาจจะอุดรอยรั่วไม่ได้แต่เพิ่มมิติใหม่เข้าไป ผมว่าอันเนี้ยดีล trade ดีโลกับดอเรนฟินนี่สมิธเนี่ยมันทำให้ทีมจากลุ้น play-in น่ะกลายมาลุ้นเพย์ออฟผมว่าดีลนี้เป็นดีลที่ดี และดอเรนฟินนี่สมิธเนี่ย รับบทบาทคนเล่นเกมรับเป็นหมากแบบคอยป้องกันกันเหนียวเหนียวทำได้ดีมากเหลือแค่เกมรุกเนี่ยยังไม่ได้มาตรฐาน ไม่งั้นจะยอดเยี่ยมกว่านี้นะ คนต่อมาเนี่ยที่ผมให้ แปด คะแนนนะนั่นคือเกฟวินเซนต์เกฟวินเซนต์เนี่ยมี หกจุดสี่ คะแนน หนึ่งจุดสาม rebound หนึ่งจุดสี่ assist ตอนแรกเนี่ย ถ้าใครดูหลังเกมบ่อยๆ จะมีช่วง สิบยี่สิบ เกมแรกอะ่ะ ผมเลิกหวังกับเกฟไปละ ผมอยากจะเขี่ยทิ้งด้วยซ้ำมีอยู่คลิปหนึ่งอะ่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ความมั่นใจกลับมาเริ่มจะมี สาม แต้มโป้งๆให้เห็น เกมหนึ่งเริ่มมี สาม แต้ม หนึ่งถึงสอง ลูก สองถึงสาม ลูก ประมาณนี้แล้วอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไว้ใจได้ลงมาป้องกันได้ ลากบอลได้จ่ายบอลได้ มีโป้ง สาม แต้ม เรารู้สึกว่าข้อดีของเกฟที่ได้ แปด เนี่ยเพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งคือเราไม่หวังแล้วอะเรารู้สึกว่าหวังไม่ขึ้นแล้วอะแต่ เจ เจ เรดิตก็ไปขุดเขาขึ้นมาได้ แล้วเขาก็เล่นได้ยอดเยี่ยมนะ หมวด เจ็ดจุดห้า คะแนนก็อยู่ในมาตรฐานที่ดีแล้วกัน คนแรกเนี่ยคือแจ็คสันเฮ หกจุดแปด คะแนน สี่จุดแปด rebound แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง assist ก็ถือว่า เฮเนี่ย มีฤดูกาลที่โชคดี ฤดูกาลที่รถไฟเหาะแล้วกัน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยถ้ามีท่านผออยู่เขาไม่น่าจะเกิดหรอก แต่ว่าพอท่านผอไปเนี่ยก็ได้รับโอกาส ซึ่งผมก็พูดอยู่บ่อยครั้งแล้ว ผมลึกๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าตัวนี้น่าจะมีของขาดแค่โอกาสเท่านั้น แต่พอได้โอกาสจริงๆเนี่ยแล้วเป็นโอกาสจำเป็นที่ต้องเป็นเสาหลักคนเดียวแล้วเป็นเบอร์ห้าคนเดียวแล้ว การขึ้นลงการเล่นเกมรับลูกบ้าขึ้นไป alley-oop กลายเป็นเติมอาวุธ alley-oop ให้ Lakers อ่าเป็นมิติที่ดี ก็ถือว่าสอบผ่านในใจผมนะ daltonknecht rookie ของเราได้ แปดจุดแปด คะแนน สองจุดเจ็ด rebound ศูนย์จุดเก้า assist daltonknecht เนี่ยผมให้ เจ็ดจุดห้า เพราะว่า daltonknecht เนี่ยเป็น rookie ก็จริง มีช่วงเวลาที่พี่ๆ forward เนี่ยเจ็บกันเยอะแวนโดลุยอะไรเจ็บกันหมดเนี่ยเขาก็ได้รับโอกาสแล้วเขาก็ ช่วงนั้นเนี่ยเล่นดีเลย จนมีชื่อลุ้น Rookie of the Year อยู่ใน top สิบ ด้วยซ้ำแต่ว่าปีนี้ Lakers ปีกมันท่วมเลย ปีกมันเต็มไปหมดเลยลุยดอเรนฟินนี่สมิธมีใช่ไหมแวนโดมีเรดิตอะไรพวกนี้มันท่วมไปหมดเลยทำให้โอกาสน้องน้อยไปหน่อย แต่ว่าภาพรวมเนี่ย ในฐานะ rookie rookie ที่ลงมายิงโป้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 งไว้ใจได้ตลอดแบบคเนกเนี่ย หายากมากใน Lakers ผมให้ เจ็ดจุดห้า คือสอบผ่านนะ คนต่อมาเนี่ยนั่นคือดีโลนะครับดีโลเนี่ยได้ สิบสองจุดสี่ คะแนน สองจุดแปด rebound สี่จุดเจ็ด assist ดีโลเนี่ยก็ได้ เจ็ดจุดห้า เช่นกันในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในตอนแรกเนี่ย มันมีช่วงเวลาที่เขาไปเป็นตัวสำรอง แล้วก็ดูจะวูบวาบทำผลงานได้ดี แต่ว่ามันอาจจะทำให้ภาพรวมไม่ดีเท่าไหร่ แต่ผลงานส่วนตัวเนี่ยมันจับต้องได้ สิบสอง คะแนน ห้า assist ดีโลทำให้เราได้เสมอก็ถือว่าได้ เจ็ดจุดห้า ก็เหมาะสมนะครับ ส่วนหมวด เจ็ด คะแนนก็ถือว่าดีทั่วๆไป คนแรกเนี่ยคือ Goodwin อันนี้คือไม่คาดหวังเลยแต่มี ห้าจุดสาม คะแนน สามจุดแปด rebound หนึ่งจุดสี่ assist ช่วงแรกๆเนี่ยดีมากแต่หลังๆเนี่ยมีช่วงฟอร์มหลุดนะแต่ว่ามาในราคาถูกเนี่ยก็ประมาณ เจ็ด คะแนนแล้วกันเอาประมาณนี้ อีกคนนึงเนี่ยคือแวนโด จาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยมีอยู่ สี่จุดหนึ่ง คะแนน ห้าจุดหนึ่ง rebound หนึ่งจุดหนึ่ง assist ผมรู้สึกว่าแวนโดเนี่ยข้อเสียคือหายกลับมาเนี่ยหายเจ็บกลับมาเนี่ยใช้การได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้มันยังใช้การได้ไม่ตลอด ยังรู้สึกว่ายังมีความไม่สม่ำเสมอในฟอร์มการเล่นอยู่ ถ้าแวนโดเนี่ยมีผลกระทบต่อทีมมากกว่านี้คะแนนจะเพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้ได้ประมาณกลางๆเป็น เจ็ด ไปก่อน bronnyjames ไม่สอบตกไม่สอบผ่านนะ ให้เสมอตัวได้ หก ผมรู้สึกว่า bronnyjames เนี่ยถือว่าได้โอกาสแล้วก็ใช้โอกาสได้คุ้มค่า ให้ประมาณไม่ได้ตกมาก ให้ประมาณเกรดหกแล้วกัน เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เวลาอะไรมากนัก ให้ประมาณเนี้ยรอดูใหม่ฤดูกาลหน้านะครับ ส่วนมอริสไม่คาดหวังอะไรมาก็พอใช้ได้แต่ว่าไม่น่าจะอยู่ใน rotation ก็ให้เกรดหกเช่นกัน ส่วนที่สอบตกเนี่ยนั่นคือเลนนะอเล็กเลนเนี่ยผมให้ให้ห้าแล้วกัน เพราะรู้สึกว่าผมคาดหวังมากกว่านี้ แต่ว่าพอมาจริงเนี่ยเขาไม่ได้ตามคาดหวังเท่าไหร่เป็นเซนเตอร์ตัวใหญ่จริง แต่ว่ามาแล้วใช้การไม่ได้นะ ประเด็นสุดท้ายเนี่ยวันนี้มันก็จบฤดูกาลแล้วเนอะแล้วตอนนี้ฝนฝนก็ตกแล้ว เดี๋ยวพูดสั้นๆอีกนิดนึงแล้วกัน วันนี้เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า Golden State Warriors เนี่ยตกไปอยู่อันดับที่ เจ็ด นะ ต้องไปเล่น Play-in กับ Memphis Grizzlies ซึ่งจะแข่งกันพรุ่งนี้นะ ผมมองว่าคู่นี้น่าดูมาก Golden เนี่ยเคยโดน Memphis ตบมาแล้วครั้งหนึ่งนะใน Play-in ก็เชื่อว่าพรุ่งนี้จะเป็น derby match ที่น่าสนุกนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นเมจิกกับฮอคแล้วก็มีบูกับฮีทผมว่าบูกับฮีทน่าดู แล้วก็มีคิงกับดัลลัสก็น่าดูเช่นกัน ส่วน Lakers เนี่ยจบในอันดับที่ สาม จะเจอกับทิมเบอร์วูฟซึ่งผมไปอ่านบทสัมภาษณ์มาก็โค้ชเจเจเรดิตเนี่ยก็บอกว่าก็ไม่ไว้ใจเขามองว่านี่คือคู่ต่อคู่ต่อสู้ที่อันตรายรู้เขารู้เราแล้วก็เชื่อว่าในฤดูกาลปกติเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แต่ในเพย์ออฟเนี่ยเชื่อว่ามันมันจะไม่ง่ายเลย เพราะว่าทิมเบอร์วูฟเนี่ยน่าจะปรับหมากได้หลายรูปแบบ น่าจะเป็นซีรีส์ที่ที่เหนื่อยเอาการ เอาแหละก็ประมาณนี้แล้วกันพอดีพี่ฝนมาไล่แล้วอ่ะหวังว่าจะเต็มอิ่มเต็มคำนะ วันนี้เป็นบรรยากาศแปลกไปก็ขอโทษทีนะไม่ชินนะ อยู่ในป่านะ ดูดิ อยู่ในป่าในเขานะ ดูน้ำดูฝนดูลมก็ชิลๆดีนะ เอาล่ะ วันนี้สมควรแก่เวลานะครับ อยากกลับไทยแล้วอะเพราะว่าทำคลิปน่าสะดวกกว่า ช่วงนี้ถ้าอะไรที่เป็นข้อมูลลึกๆที่ต้อง research ผมผมไม่ถนัดเลย ผมต้องทำกับแล็ปท็อปทำกับคอมเท่านั้น พอมี iPad อันเดียวแบบ ยังไม่สะดวกเท่าไหร่ก็อาจจะได้คร่าวๆนะ วันนี้ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ลึกเท่าไหร่ดูกันก่อนประมาณนี้นะ วันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย